ต่อรีวิว วันนี้อยู่ที่ CocoParc นะครับ จะพาไปวิเคราะห์จุดเด่นของห้อง สอง ห้องนอนตำแหน่ง ศูนย์เจ็ด และก็ ศูนย์แปด นะครับ เราจะเริ่มต้นที่ตำแหน่ง ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำแหน่งนี้มีข้อดีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะมองไปเห็นทิศตะวันออกนะครับ ก็มองเห็นสวนด้านล่างของโครงการ แล้วก็จะเป็นฝั่งที่มีแบบระเบียงที่เป็นแบบระเบียงจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีคือตอนเข้ามาเนี่ยจะมีตัว storage ก็คือตู้เก็บของให้แบบเยอะมาก คือถ้าใครที่แบบมีรองเท้าเยอะหรือว่าสัมภาระเยอะกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเก็บได้แบบจุใจมาก เพราะว่าเขามี built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีด้านบนด้านล่างแบบ full height เต็มบานแบบนี้เลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นชุดครัว ซึ่งชุดครัวเนี่ยก็จะดูมีแบบว่าช่องเก็บของค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ตัว L ขนาดใหญ่นะครับ มีเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันมาให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้านะครับ ก็คือสามารถดึงออกมาได้ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ถ้าใครอยากอบผ้าก็ใช้เป็น two in one นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณ living room นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ย sizing เขาก็จะสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดวาง ห้า ฟุตเนี่ยก็อาจจะพื้นที่เดินรอบเตียงอาจจะน้อยนิดนึง แต่ถ้าวาง สาม ฟุตครึ่งก็สบายๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องที่นี่เนี่ยถ้าเป็น สอง ห้องนอนตำแหน่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย แล้วก็จะมีตัว powder room นะครับ ซึ่ง powder room เนี่ยก็จะสำหรับแบบเวลามีแขกมาก็สามารถเข้าห้องน้ำจาก living room ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณตัว master bedroom นะครับ ซึ่ง master bedroom เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของมุมตึกครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยจะมองไปเห็นฝั่งสวนเบญจกิตินะครับ แล้วก็จะเป็นแปลงที่ดินโล่งตรงติดกับตัวรถไฟฟ้าฝั่งทางออกโรงงานยาสูบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็เดินเข้าสู่ตัวห้องน้ำนะครับ ซึ่งต่อรู้สึกว่าเวลาเราเดินเข้าห้องน้ำตำแหน่งนี้มันดูโล่งอะครับ เข้าไปแล้วไม่อึดอัดทุกคน แล้วก็ได้สเปซแบบโอเคเลย ดูโปร่ง ดูโล่ง ดูสบายนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นแดดตอนเช้านะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบ balcony นะครับ แล้วก็ชอบวิวที่แบบเป็น city จ๋าๆเลย เพราะว่าจะมองเห็น One Bangkok จากตัวระเบียงนะครับสำหรับอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง ศูนย์แปด นะครับ ซึ่งตำแหน่ง ศูนย์แปด นะ mainly แล้วจะหันไปฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งตอนบ่ายเนี่ยก็จะโดนแดดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้อดีเขาก็คือเขาทำเป็น Double Skin Balcony นะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดปิดได้ สอง ชั้น คือฝั่งนี้เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ระเบียงเป็นจุดอเนกประสงค์ ก็คือเวลาที่เราไม่อยู่อะครับ เราปิดตัว cover ด้านนอกเอาไว้เนี่ย พวกนกพวกแมลงก็จะไม่เข้ามา แล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะขยายพื้นที่ออกไปก็ได้เป็นพื้นที่ใช้สอยด้วย แล้วดูวิวสิครับ เป็นวิวแบบบ้านปลายเนิน แล้วก็ มองเห็นฝั่งสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ เรียกได้ว่าเงียบสงบแล้วก็เสียงเงียบสุดๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เป็น Double Skin Balcony มันเหมือนแบบปิดกระจก สอง ชั้น ก็เลยให้ความเงียบมากๆ คือใครที่ชอบแบบเสียงเงียบๆ ก็ฝั่งนี้เนี่ยจะตอบโจทย์เลย แล้วก็ตัว kitchen ก็จะเป็นแบบ Open Space นะครับ สิ่งที่ต่อชอบของห้องนี้คือตัวตู้เก็บเครื่องซักผ้าเนี่ยจะแยกออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นตู้ด้านนี้นะครับที่ด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นวางเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนด้านบนก็สามารถทำเป็นจุดวางรองเท้าได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะติดตั้งเครื่องอบผ้าแยกก็แค่รื้อตัว stack ด้านบนออก แล้วก็วางซ้อนกันด้านบนได้เลย ด้านขวาก็จะเป็นจุดที่เราวางตัวตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำในตัวของห้องนอนเล็ก ก็คือเรียกว่าห้องน้ำก็คือกว้าง sizing โอเคเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้เหมือนกันนะครับ มาพร้อมกระจกบานใหญ่นะครับ มองไปเห็นตัวบ้านปลายเนินนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัว living room นะครับ ตรง living room ก็จะเจอกับตัวนี่เลยครับ ห้อง powder room นะครับ ก็คือแยกโซนของห้องน้ำแขกเลย ก็แขกจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเราเวลาเราอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว master bedroom นะครับ ซึ่ง master bedroom เนี่ยก็จะเห็นวิวฝั่งสวนเบญจกิติ แล้วก็จะมองเห็นตัวฝั่ง One Bangkok นิดนึงด้วยนะครับ หลักๆก็จะมองไปหันหาถนนพระรามสี่นะครับ แล้วก็มองเห็น One Bangkok ด้วย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำในตัวนะครับ ถ้าเทียบ layout ห้องน้ำห้องนี้กับห้องน้ำอีกห้องนึง ต่อรู้สึกว่าห้องน้ำห้องนี้เข้าไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะเล็กๆกว่าห้องน้ำอีกห้องนิดนึง แต่ได้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ซึ่งต่อว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้เน้นห้องน้ำมากนะครับ เพราะว่าจะไปได้พื้นที่ space ตรงอื่นที่ใหญ่กว่านะครับ ใครสนใจสองห้องนอนก็ทักมาสอบถามหรือนัดชมกันได้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ห้องแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วสำหรับไซส์นี้